สวัสดีครับ แล้วก็อยู่ใน King Legacy นะผม map อีก map หนึ่งนะที่ผมว่ามันก็ เล่นแล้วมันก็ดีนะ โทรศัพท์กากก็เล่นได้นะตอนนี้ผมก็ได้โทรศัพท์ใหม่มาแล้วนะ ก็ เล่นได้ลื่นขึ้นนะครับ ผมก็อาจจะทำคลิปได้ เร็วขึ้นผลฟีนิกซ์เอ๊ะก็อยากได้อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ gem ใช้กี่ gem นะครับ เอ๊ะหรือใช้แต่เงินไม่รู้ ตอนนี้ก็เข้ามาก็อัปเดตแหละ ผมก็ทำผลยางเกียร์4แล้วนะ ผมก็จะสอนแล้วครับ ก็ คลิปนี้ก็มาสอนทำผลยางเกียร์4เนาะ เดี๋ยวพาเริ่มกันเลยแล้วกัน ผมก็จะมาที่รับ quest เนาะ กินผลยางเรียบร้อยแล้ว ผมรับไปแล้วแหละ แต่ว่าไม่มี ผมรับไปแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเกาะเลเวล1,700แล้วผม ประมาณนั้น แล้วผมก็จะไปเกาะลอยฟ้านะครับ เกาะสกายเปียนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ไปถึงเกาะสกายเปียเลยแล้วกันนะ โอ้ยผลฟีนิกซ์อยากได้ยังเลย แต่ดวงไม่มีเท่าไหร่ เฮ้ยตอนนี้ผมก็มาที่เกาะสกายเปียนะ ลืมบอกไปเลยว่าผลยางก็อัปเดตใหม่นะผม rework ใหม่โคตรดีนะ ดีขึ้นนิดหน่อยนะครับ มันแย่ตรงที่มันกดตีธรรมดาเนาะ ประมาณนั้น บางทีคุณอาจจะโดนมอนเข้ามาต่อยตายได้นะ ในมือถือผมก็กดยากอยู่แหละ โอเค ก็จะมารับ quest ตรงนี้นะครับ ทุกคนต้องกินผลยางก่อนนะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้ ก็จะไม่มี quest ให้หรือเปล่า นี่ครับ ก็นี่ อันนี้ผมก็จะกดบินนะ แต่ว่านั่นแหละ กดธรรมดาเฉยเลย ประมาณนี้ กดธรรมดาก็จะเท่านี้แหละ บินก็ถือว่าเร็วนะครับผม แต่ถ้าแปลงร่างเกียร์2ก็จะเร็วกว่านี้นะ ส่วนเกียร์4เหรอก็เร็วอยู่แหละ ละมั้งนะ ก็เร็วอยู่ละมั้ง ผมก็ไม่รู้ ผมก็ไม่ได้ดู ผมก็ไม่นับวิการบินนะครับ ต่อไปก็ไปที่เกาะทะเลทรายกันเลยนะ นี่อยู่ข้างหน้าตรงนี้เลย ผมก็มานะ ผมก็จะทำการรีวิว skill นะ อันนี้คือ skill C นะผม เดี๋ยวค่อยสอนทำก็รีวิว skin ก่อน skill อันนี้ skill X นะครับผม ปืนใหญ่เนาะ แล้วก็กดธรรมดานะครับ อันนี้ก็คือเกียร์2นะ เอ้ยลืมเลย skill Z ก็คือการเอาตีนถูพื้นนะครับผม ถ้าเป็นเวอร์ชันแรก อันนี้เวอร์ชัน2นะครับผม คือหมัดไฟนะ อันนี้ก็นี่ครับผม ต่อยได้ไกลขึ้นนะ เกียร์2นะครับ ประมาณนี้ นี่ครับผมหมัดไฟแรงนะ อันนี้ติดไฟแล้วนะครับผม ถือว่าแรงมาก มีคน add มาเฮ้ยไม่มี มีคน add ลี่มา มาครับ ต่อไปก็ไปทำ ผลเลยนะ ก็ได้อยู่มันข้างล่างนี้ มีมอนกล่องอยู่นะครับ ผมก็จะทำการ เดี๋ยวแปลงร่างเป็นเกียร์4ก่อนนะ ก็จะประมาณนี้นะ สกิล C ก็ ต่อยรัวนั่นเอง นี่ครับผมหมัดมังกรนะครับ ถ้ากดแช่จะเป็นการล็อกเป้านะ สกิล X ก็คือสกิลกระจายนะครับ เดี๋ยวนึงนะ ตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะตายนะครับ ประมาณนั้นนะ สกิล X อะผมไม่แนะนำให้สู้แบบมอนเยอะๆนะครับ เพราะว่า ก็นั่นแหละ ไม่ตายใช่ไหม หรือเปล่านี่ โอ้ไม่นะ อันนี้ผมก็จะโดนใบมีดใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย เรียบร้อยนะครับ ก็ นั่นแหละ สกิล X ก็ ไม่ควรใช้กับมอนเยอะๆนะครับ เดี๋ยวขอบินไปเกาะทะเลทรายใหม่แป๊บนึง เป็นการตายที่อะไรก็ไม่รู้ คือสกิล X มันก็นั่นแหละ มันยืนนานนะครับ ไป เดี๋ยวไปที่เกาะทะเลทรายก่อนเลย ตรงนี้ผมก็จะเคลียร์เสร็จแล้วนะ ก็จะได้กล่องแบบนี้นะครับ ก็จะมีโอกาสได้ผลแล้วก็ได้เงินนะผม แล้วก็ ดาบ2เล่มนะ ดาบน่าจะ ผมเรียกว่า Excalibur แล้วกันนะ เพราะมันเหมือนมากเลย ส่วนอีกดาบหนึ่งมันชื่อว่าดาบมังกรนะ ผมเรียกตามสกิลนะ นี่ผมซื้อไปแล้วเนาะ มันก็จะได้เกียร์4มานะครับ ก็คือเหมือนต้องแปลงร่าง2รอบนะ ร่างหนึ่งก็คือร่างธรรมดาเนาะ อันนี้ผมซื้อหมัดมังกรมาใช้นะ ประมาณ1,200,000 เดี๋ยวกระโดดขึ้นแบบ นี่ อัปเดตใหม่มาก็อัพกระโดดได้15ครั้งเนาะ ถือว่ากระโดดได้เยอะมาก เย่ อันนี้ก็รีวิวครับ รีวิวอีกรอบหนึ่ง สกิล C เนาะ นี่ ลืมรีวิวสกิล Z เลย สกิล Z ก็คือการเอาตีนลงนะ ตีนยืดนะครับ สกิล X ก็คือการพุ่งนะ ต่อย ปืน cannon ปืนใหญ่นะ โอเค ต่อไปก็นี่ก็คือสกิลบินนะครับ ต่อไปก็จะแปลงร่างเป็นเกียร์2เนาะ เกียร์2ก็จะแรงขึ้นแล้วก็สกิลเปลี่ยนใหม่ น่าจะนิดนึงหรือมากไม่รู้ ต่อยธรรมดาก็เมื่อกี้ไปแล้วนะ หรือว่าผมไม่ให้ทุกคนเห็น คือมันเร็วนั่นแหละ โอเค ต่อไปก็สกิล C นะครับ ตอนที่ไกลขึ้นนะ แถมแรงขึ้นด้วย นี่ แถมตัวได้นานขึ้น สกิล X ก็คือปืนใหญ่แหละ แต่แค่เป็นแบบชั้นอัปเกรดนะครับ นี่ ชั้นไอ้น้ำ นี่ อันนั้น ดู อันนี้แค่ต่อยนะครับ โอเค นี่ สกิลบินก็จะเร็วขึ้นนะครับ การแปลงร่างเป็นเกียร์2 โอเค แปลงร่าง บินไปข้างในนี้ได้ไงวะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นละอองไอน้ำนะ แล้วตัวคุณก็จะเป็นสีชมพูด้วยนะ ถ้าใครดูนะ ก็นั่นแหละ นี่ตัวธรรมดาก็จะเร็วแบบนี้เลยนะ ก็จะกลายเป็นอากาศแบบนี้เลย ระเหยนะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูเกียร์ 4 เลยนะครับ ถ้ายืนก็จะแบบนี้นะ ประมาณนี้ นี่แดงเลยนะ โคตรเท่เลยถ้ายืนอะ แล้วก็เอฟเฟกต์นะครับผม อันนี้รู้สึกว่าจะทำให้ลื่นขึ้นนะ ว่าขนาดแรม 8 ผมยังแหลกเลย โทรศัพท์เครื่องเก่านะ อันนี้แหละแค่ ไม่ดิ อีกเครื่องหนึ่งนะ แต่เครื่องนั้นมันพังแล้ว ก็คือแรม 8 นะครับ ส่วนเครื่องที่ผมใช้อยู่ก็ อันนี้แรม 4 นะ ส่วนอีกเครื่องหนึ่งมันยังไม่พังหรอก แต่ว่ามันแค่แรม 2 เนาะ มันใช้ไม่ได้ มันกากเกิน นี่ล็อกเป้านะครับ นี่กดแช่ เติมแรงนะ สกิล 4 นี่ มันก็แรงนะครับ ก็ damage เยอะอยู่ ส่วนสกิล X ก็คือถ้ากระโดดก็จะเห็นเยอะหน่อย นี่ อันนี้โจมตี damage แรงนะครับ แต่ว่ามันได้น้อยไปหน่อย ก็ถ้าบินก็เร็วนะครับ ก็เร็วประมาณนึงมั้ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเร็วเท่าไหร่อะ เพราะผมก็ไม่ได้นับ ไม่ได้แข่งครับ โอเค ก็จะมีแค่เพียงเท่านี้เนาะ นี่โคตรเท่เลย โอเคนะผม ใครที่ดูจนจบก็ขอบคุณมากเลยนะครับผม แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะผม แล้วก็ใครที่มาใหม่ก็ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะ ก็คลิปก็มีประโยชน์นะ หรือเปล่านะ มีประโยชน์นิดนึงแหละ ก็อันนี้ก็ปรับใหม่นะครับ วิธีทำก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ แต่มอนก็ตัวเดิมนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมต้องไปแล้ว บายครับ ถือดาบแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ผมก็จะกดมาเช็คดาบนะผม แล้วก็เช็คผลนิดหน่อย ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ แล้วก็จะจบคลิปเรียบร้อยละ โอเค ผมไปละ บายครับ